มะพร้าวเผาค่ะเพื่อน ตัวนี้ก็คือเผากันเองที่บ้าน โดยมะพร้าวที่ใช้เผานี้จะอร่อยหอมมากเลย นี่ต้นกล้าของเขาค่ะเพื่อน แล้วก็นี่ต้นพันธุ์ แต่ตอนนี้คือโกลนหมดแล้วนะ ต้นไม่มี <laughs> โกลนหมดแล้วนะคะ เพราะว่าจับตัดขายกันระเบิดระเบ้อแทบไม่ทัน ตัวนี้เป็นมะพร้าวน้ำหวานนะคะ จะไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม แล้วไอ้มะพร้าวน้ำหวานนี่มันต่างกับมะพร้าวน้ำหอมยังไงนะคะ ต้นเตี้ยๆนี้ก็ติดดอกแล้วนั่นเพื่อน อันนี้ก็คือตัดมันกินอยู่เรื่อยๆสำหรับต้นเนี้ย มะพร้าวน้ำหวานคือจะมีน้ำที่มีรสชาติหวานนะคะ แต่กลิ่นจะหอมไม่เท่ามะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมจะมีกลิ่นที่หอมกว่ามะพร้าวน้ำหวาน แต่น้ำจะหวานไม่เท่ามะพร้าวน้ำหอม ดังนั้นที่สวนอ้อมีมะพร้าวน้ำหวาน นี่มะพร้าวน้ำหวานคือต้นนี้นะ มีมะพร้าวน้ำหอม และก็มีมะพร้าวน้ำหอมกลิ่นใบเตย มีมะพร้าวแกง มีมะพร้าวไฟ มีมะพร้าวสีทอง อยากได้มะพร้าวอะไร ทักกันเข้ามาได้เลย 087 ค่ะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ